สาเหตุที่กาเบรียล เฆซุสย้ายออกจากแมนซิตี้ ปกติท่าดีใจของกาเบรียล เฆซุสเวลายิงได้เขาจะทำท่าดีใจโทรหาแม่เหตุผลคือ เมื่อก่อนแม่จะชอบโทรหาเฆซุสบ่อยๆ เพราะเป็นห่วง เขาเลยทำท่านี้ตลอดเวลายิงประตูได้ แต่ล่าสุดเขาโทรไปร้องไห้กับแม่ เรื่องมันเป็นไง เดี๋ยวจารย์เล่าให้ฟัง เรื่องของเรื่องคือกาเบรียล เฆซุสออกมาให้สัมภาษณ์ว่าทำไมเขาต้องออกจากแมนซิตี้ว่าอย่างนี้ เขาทนไม่ไหวแล้วกับการเป็นตัวสำรองและถูกเป๊ปมองข้ามในแชมเปี้ยนลีกที่เจอกับปารีสเป๊ปให้ซินเชนโก้ลงเล่นเป็นกองหน้าคือเฮ้ยจะบ้าหรือเปล่าก็กูนี่ไงกองหน้าทั้งคนไม่เอาลงไปเอาแบกซ้ายไปเล่นเป็นกองหน้าแทนทั้งๆที่วันก่อนซินเชนโก้ไม่ได้ซ้อมด้วยซ้ำซินเชนโก้เองยังงงเลยยังมาพูดติดตลกกับเขาเลยว่ารู้สึกแย่วะที่ทำให้เองเสียความรู้สึกเคซุสบอกว่าทุกคนนั่งกินข้าวคุยกันในทีมก่อนจะไปพักผ่อนครึ่งชั่วโมงเคซุสเศร้ามากไม่ยอมกินข้าวเขาเดินไปที่ห้องโทรหาแม่แล้วร้องไห้กับแม่บอกว่าเขาไม่อยากอยู่กับแมนซิตี้แล้วอยากกลับบ้านเพราะเป๊ปเอาแบกซ้ายไปเล่นกองหน้าแทนเขาเกมนั้นเคซุสไม่วอร์มร่างกายด้วยเพราะคิดว่าไม่ได้ลงปารีสนำก่อนจากเอ็มปัปเป้สุดท้ายเป๊ปก็ต้องเรียกเคซุสลงสนามและเขาก็ยิงประตูได้จนทีมชนะสองต่อหนึ่งเคซุสคิดว่าเกมต่อไปเขาจะได้ลงเล่นแต่ก็ไม่ได้ลงก็เลยทำให้เขาตัดสินใจย้ายออกจากแมนซิตี้ไปอยู่กับอาร์เซนอลอย่างที่ทุกคนเห็นเนี่ยแหละฟุตบอลมันไม่ง่ายหรอกยิ่งทำงานกับเป๊ปด้วยยิ่งยากเข้าไปใหญ่ไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรและบอกอีกว่ามีเรื่องเกี่ยวกับเป๊ปอีกเยอะที่ทำให้เขาไม่อยากอยู่กับแมนซิตี้ฟังแค่นี้น่าจะเข้าใจแล้วแหละฝากกดหัวใจกดแชร์คลิปให้จารย์ด้วยอยากให้จารย์เอาเรื่องไหนมาเล่าคอมเมนต์มาวันนี้จารย์ไปก่อนสวัสดี